แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ channel ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ JokerDevilZ Channel นะ <coughs> เฮ้นะ เฮ้นะก็ผมก็ได้เปลี่ยนตัวไปแล้วนะฮะก็เป็นนี้เลยนะ เฮ้นะ สำหรับผมจะเล่นอย่างนี้ ถ้าเล่นอย่างนั้นมันดูเท่ มันดูยาก ถ้าตอนขับเรืออย่างเงี้ยอ่าผมมีเรือนะฮะ เอาลืมว่าที่นอนไม่อยู่ตรงนี้ ผมเปลี่ยนที่นอนแล้วฮะ มันติด นี่ที่นอนอยู่ตรงนี้ เป็นเล็กๆ โอเค จะแบบเหมือนเดิมนะฮะ แล้วมันจะเล่นง่ายกว่าเดิม แล้วจะมาล่อแกะกับ บัวกันนะฮะ เอาให้มันฆ่าให้หมดเลย ผมยังไม่รู้นะว่าแกะแกะมันกินไอ้เนี่ยเหรอข้าว ในคอมผมยังไม่เคยเห็นนะแกะมันกินข้าวอ่ะ คือไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะแกะกินข้าว น่ะเดี๋ยวดูนะผมถือข้าวไว้ใช่ แล้วแกะก็จะเดินตาม แกะมันกินข้าวเหรอไม่ใช่วัว วัวมันกินข้าวไม่ใช่เหรอแล้วแล้วทำไมแกะมันมาอย่างนี้ได้ ดูนะเนี่ยเดินมาละ ไหนไหนไหนเรามันลองดิ ให้อาหารได้ครับแล้วแล้ว แล้วมันมันได้ไงวะ เฮ้ยตรงนู้นมีดันนี่ว่ะ ผมไปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพันนี้จะไปกันนะฮะ ดันนู้น เดี๋ยวขอเคลียร์กับอินี่ก่อนเดี๋ยวผมต้องไปเอาของอีกของ ไม่ใช่ของ เอาไม่เลยตรงเนี้ย ทีเดียวจบ อ่ะก็ผมได้โหลดอีก part หนึ่งมาแล้วนะฮะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง นะเป็นเป็นภาคเวอร์ชันล่าสุดเลยตอนเนี้ย คือไอเวอร์ชันเนี้ยสามารถวิ่งได้ แล้วก็กดเนี้ย เนี่ยอันนี้ เนี่ยมันมันสามารถกดอันนี้ได้เหมือนคอมเลย แล้วก็จะมีชุดเกราะใส่ชุดเกราะได้ ในอีก part หนึ่งมันใส่ได้ปะ ถ้าจะไม่ผิดใส่ไม่ได้หรือเปล่า หรือว่าใส่ได้ก็ไม่รู้นะ เราเตรียมเราเตรียมของไปดันเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ยแหละ ของก็คือ ส่วนมากเราจะเอาไปไฟไว้เราจะได้รู้ว่าเรามาดันแล้วแล้วก็โตครับเผื่อจะนี่หน่อย เออแล้วก็จะเป็นเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้โอเค เราจะไปเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เวรกรรมเอ้ย แม่งเผลอไปตีอีกแล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย โอ้เวรจริงๆมีซ้ายปะ โอ้เวรจริงๆเลย ก็สามารถใช้ไอ้นี่ได้ด้วยเหรอวะกล่องครับก็ใช้เนี่ยจริงวะ เฮ้ย เราครับเป็นไฟเลยดีกว่า เฮ้ยต้องใช้อันนี้ด้วย เอิมแต่เราไม่มี อันนี้มา เอามาอันหนึ่งอันนี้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 โอเค เราจะไปกันเลยนะ เราก็จะมากัน ว่าแต่อันนี้มัน เราไปตีมันอีกเหรอ โอ้โห จะได้ไปดันเนี่ยวันนี้ และโคตรอะ เวอร์ชันนี้ก็ดีหน่อยนะคือแบบว่า แบบว่าอันเนี้ยไอ้ขาไก่ข้างบนข้างบนข้างขวาเนี่ยคือมันดีหน่อย มันช้ามากอะ เนี่ยไม่ไม่เหมือนในคอมอะในคอมวิ่งวิ่งแป๊บเดียวก็ลดแล้ว ใช่ปะล่ะ เราจะมาดันตรงนี้กันเลย มาดูกันว่าเป็นไง เพราะผมยังไม่ไม่ไม่ชอบไม่ค่อยชอบดันคนเดียวอะ คือตอนแรกผมจะไปดันกับเพื่อน ดันกับเพื่อนในในในคอมไง ตอนนี้ไม่มีไม่มีเพื่อนต้องมาดันคนเดียวเลยไม่ชอบดัน กลัวอะไรอย่างเงี้ย มันคืออะไรวะ ทางนั้นแหละ โอ้ข้างล่าง ผมจะไปข้างล่างครับผมจะไปข้างบน ว้าว อันนี้ของดีนะคะเป็น เหล็ก ไป แล้วตรงนี้อาจจะมีอีก กดกดกดไม่มีค่ะ อาจจะซ้อนกันอยู่ก็ได้ น่าจะสุดแล้วนะฮะโอเค จะมาดันแค่นี้นะ คืออันนี้เขาเขาไม่ได้เรียกว่าดัน นี่เขาเรียกว่ามาสำรวจอะไรอย่างนี้นะ อืม คือผมกลัวว่ะดันอะ คือกลัวจะมีตัวอะไรมาไง คือผมไม่ค่อยไม่ค่อยดันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคนถ้าถ้าเป็นผมผมดันเพื่อนกันมา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ตอนโอ้บัว คือตอนนี้มันไอ้นี่โอ้โหไม่มีช่างไม่อะ ทำยังไง ตอนนี้ไม่มีเพื่อน ไม่กล้าดันคนเดียวนะ ผมว่าเล่นเซิร์ฟไม่ได้ด้วยไม่รู้ทำไมนะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย จะไปไหนเนี่ยเรื่องก็โคตรยากเลย เอามา เนื้อมาได้ยังไง ได้แล้วนะเดี๋ยวเอาไปเผากันเลย ข้าวก็เริ่มได้แล้วนะฮะ ทางเข้าที่ดีที่สุด อยากได้ประตูอัตโนมัติอะจะทำยังไงอะในในนี้มันไม่มีหรอประตูอัตโนมัติอะ คือเหยียบแล้วประตูมันจะเปิดเลยอะ อยากได้มากเลยอย่างนั้นอะผมจะทำมันเนี่ย เอ๊ะเสียงใครเปิดประตู เสียงมันเหมือนคนเปิดประตูมาเลย อืม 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 อืมเก็บมา เอ้ยเอานี้มันคืออะไรวะไม่รู้อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน คือผมเอาเอาดอกไม้มาคาบมั่วไง แล้วก็อย่างนี้ โอ้ย iron ได้ iron เลยนะ iron ที่ผมที่ผมมีอ่ะผมเอาไปทำชุดละเอ้ยทำกางเกงแล้วนะฮะดู นี่นะ มันไม่มันคือมันแปลกๆไปป่ะ คือไม่ใส่มันจะเท่กว่าไหม นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วแล้วทำไมกางเกงมันไม่พังเลยวะ คือจริงๆอ่ะกางเกงมันต้องพังใช่ปะล่ะเวลาโดนตีนิดเดียวอ่ะ แต่อันนี้มันไม่โดนตีแล้วมันก็ไม่พัง ไม่มีพังตีนะ ก็เฉยๆนะ อีแม่งแดง โอ้ย ต้องมาทำใหม่อีก นี่คืออุบัติเหตุนะฮะ อุบัติเหตุ โอ้ยแหละแหละแหละ ตอนนี้ยังหาเกมไม่ได้เลยอะ โอ้ยเบื่อจริงๆเลยเกมนี้ เกมพวกนี้เบื่อจริงๆงั้นเนี่ย โอ้ย เกมเต้นก็ไม่อยากเล่นว่ะแม่งแหลกโคตรอะ เอ้ยเอาเอาไฟออกได้ปะ โอ้ใช้แล้วใช้เลยเหรอวะไม่คุ้มเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีไอ้นี่อยู่มันไม่เป็นไรหรอก หนังสัตว์ เรามาทำจุดได้ไม่ใช่เหรอถ้าจำไม่ผิดนี่ หนึ่งสองสองอัน อ่ะลืมบอกว่ามีอีกที่หนึ่งที่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนไป ก็คือตรงนี้นะฮะ ลงไปสิวะ อี เอ้า เออผมลืมว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนี่หว่า แค่นะผมจะมาว่ายน้ำแถวๆนี้อุ๊ยไม่ได้ว่ายน้ำ คือผมจะมาพายเรือแถวๆนี้ พายเรือในในบ้าน เป็นสิ่งที่ดี ถ้าผมจะไปไหนผมก็เอาเรือไปด้วย เนี่ยผมจะไปค้าของเหมือนข้างบนไม่มีครับ ข้างบนไม่มีครับครับนี่กดครับ กดคาร์ดได้เลยครับ นะขออภัยจริงๆว่ากี้เสียงดังนิดหน่อย <coughs> เออ ไม่มีอะไรที่จะเอาใช่ไหมล่ะแล้วก็พายเรือกลับได้นะวิธีการพายเรือ เนี่ยมันจะมีสองปุ่มอยู่ใช่ป่ะล่ะ ให้กดพร้อมกันแล้วมันจะพายไปพร้อมกันนะฮะนี่ทีถ้าใครไม่รู้ก็บอกเลย นะเวลาลงมันจะเจ็บเพราะมันติดเพดาน เอ้ยแล้วความพิเศษของของไอ้นี่อีกอันนึง คือเวลาเราตกอ่ะมันเพิ่มเลือดโคตรเร็วอ่ะ เดี๋ยวลองดู แม่งเพิ่มโคตรเร็วอ่ะเลือด เฮ้ย เนี่ยดูดิ นะ โอ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอยู่ข้างบนวะแวบๆวัว ไอ้เดี๋ยวโอ้ย ตกจังเลยเว้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ้าอาจ้า เคเรากำลังจะโดด ลงกระโดดเลยนะฮะ แล้วดูเลือดให้ดีๆ เลือดครับ คือมันมันไม่ใช่ปกติอะ คือถ้าเป็นในคอมอะเลือดจะขึ้นช้ากว่านี้แล้วขาไก่มันจะลดลง แต่ทีเนี้ยขาไก่แม่งไม่ลดลงแล้วเพิ่มเลือดอะเพิ่มโคตรเร็วเลย มันแตกต่างกันมากเลยนะเนี่ย จะจะให้ดีๆอะ ถ้าเป็นโทรศัพท์อะ ถ้าจะมีมีว่าเป็นคีย์บอร์ดเลยแป้นโอ้โหสบายเลย แล้วก็โน้ตบุ๊ก สบายโคตรอะ โอเคนะ part นี้ก็ไม่ใช่ part นี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะกับการ กับการเออ ไม่รู้ทำอะไรวะ ก็คือทำมั่วนะโอเค โอเคนะก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะก็ ฝากกด subscribe ไลค์ เม้นด้วยนะฮะโอเคนะ โอเคนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมทุกท่านด้วยนะครับ